ไหนคือบ่กินนม
เดี๋ยว
อ้ายมันคือเป็นแนวตั้ง
ได้
เอาไปใส่ไอ้รถมาอีกเลยตัวมาแย่งอีกเลยตัวรถมอไซค์เดี๋ยวยังมาอีก
นี่ก็เอานี่มาเนี่ย
นี่เอาไปเอามอไซค์เอานี่กุญแจ
ตอนนี้อาจจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่า มอเตอร์ไซค์อยู่ไกล
เดี๋ยวเอามอไซค์มาอีกก่อน
เอ้าคือเป็นแนวนี้เนาะ จั่งใด
นี่ฮะควายน้อย ตัวใหม่นะครับ
พ่ออยู่หน้าศาลเจ้า หมองเจ้าขับรถนั่นล่ะ
อ่ะถือแล้วตั้งกันแหละ
อืม
ออก ออกใหม่ก็ได้
อ่า นี่แหละ สถาน
ได้ มันได้อยู่เนาะ
ได้อยู่
นี่นะครับ
ถือนิ่งๆถือนิ่ง
เรามาดูชมหน้า ควายใหม่ครับ เสก กินต้มน้องอีกแล้ว
กินต้มน้องควายอีกแล้ว
หืม ผมไม่ได้กินหรอกครับ ได้ได้ได้ค่ะ
น้องบัวแก้วครับ น้องก็เหนื่อยนะเนี่ย
ทำไม
ตำแห้งถึงบ้าน
เสกทำไมช่อง รอยเท้าฝ่ามือ ไม่รู้ นี่ครับควายตัวใหม่
เดี๋ยวเราซ่อม
เสกมาบ่อ นี่ฮะเสก
นี่ครับ เอาฟางมาให้น้องนอนแบบนี้แหละ
ไลฟ์สดอยู่
จะได้อุ่นๆ
เที่ยง
อ๋อครับ จะได้อุ่นๆ
เอ้า
เอา
มันข้างค่าย
นี่ข้างๆดูแม่แม่มาแล้ว
แม่เริ่มรู้สึกว่าหวงแล้วนะครับ
แม่มามาหอดได้ไหม
มันบ่ฮอดก็สร้างมันเดี๋ยวมันก็ลุกขึ้นไปกินมัน
อืม
อืมมันเป็นหยังหรอกคนอยู่นี่
อันนี้ชื่ออะไรครับ
อันนี้ชื่อบัวแก้วครับ
ไปเลย
บัวแก้ว
ใช่
ไม่ไปโรงเรียนเหรอเสก
จอดไกลเลยอย่าขึ้นมาเด้อ
ไปครับ
จอดบนโทรศัพท์นั่นละ
มันดึกอยู่ครับไม่ได้ไป
เสกไลฟ์สด
เออ จอดนั่นละ อย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมาจอดอยู่นั่น
น่าจะได้ควายแฝดเนาะอย่างว่าอยู่ครับ
ของพี่สิงห์อีก อีก
บัวแก้วเหลือแค่สี
เฮ้ยเดี๋ยวผมอ่านหน่อยครับ เสกไลฟ์สด
พรุ่งนี้อีกกี่เดือนครับได้น้องเสก
ของพี่สิงห์อีก จริง อ่ะ อ๋อครับ
ตัวเมียครับผมตัวเมีย น้องบัวแก้วก็เป็น
กลางคืนต้องหาไฟฉายที่สว่างมากๆ
ตัวเมียตัวเมีย
เอามา ไว้ใช้บ้าง อ๋อครับ ผม เดี๋ยวผม
แบตหมดแบตหมด
อ๋อ แบตหมดใช่ไหมครับ
ชาร์จแบตอยู่
แต่พูดถึงตัวเมียตัวเมียครับ
ตัวไปชัด บ่ชัดบ่ชัดให้แม่นำเนี่ย
หมานๆครับพี่น้อง
ขาดเลยสิ
ตัวแม่สามโตแล้วครับ
สามใบเถา
เสือว่าให้ได้ตัวเมียสามตัวในแม่ได้ยังมันอีกเลย
บัวแก้วกินนมได้ยัง ยังครับ คือเพิ่งออกมาใหม่ครับ แล้วบวกกับแม่เตี้ยๆด้วย น่าจะหาทางกินได้ครับ
อันนี้ตัวสูง
ตัวสูงขายาวตัวยาว
อืม อันนี้ยังไม่กินนมเลย
ก็คือแมวนั่นแหละแมวงาม
นี่นะแต่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ไฟไม่มีไว้
เอ้าไอ้มุ้ยแฟดบ่
เอาไฟให้พี่ด้วย แฟลชพี่มันมัว
เดี๋ยว นี่นะครับ
โซคิว
เริ่มจะ เริ่มจะนอนละ
ไม่ใช่สิได้เอาสากอยู่
พ่อเสือแอบดีใจได้เลย
สามสาวน่ารัก <laughs> น่ารักครับ
สาวสาม แม่โสดีใจไหมแม่ดีใจไหมแม่
หมาลูกสาวสามตัว
ดีใจ
เอ้ย สามสาวเลยบัวตองบัวคำ
ตอนนี้ก็ เป็นทีมงานนะครับ
บัวแก้ว
เสกก็ไลฟ์สดอยู่นะครับ
อืมคือ
อ่าคุณแม่
คันแม่นมาไวกว่านี้จักหน่อยเห็นชัดๆเลยแหล้ว
คุณแม่ก็ให้กำลังใจน้องน้อง
กำลัง
ตัวผู้นะ
ควายนะครับ
<laughs>
ตัวเมียครับ ตัวเมีย
คิดว่ามันจะไม่ออก
อันนี้ตัวเมียนะฮะ
โอ้เบ่งแล้วเบ่งแล้ว
น้องบัวแก้ว
แก้วงงทำอะไรกันวะ
เบ่ง เบ่งเบ่ง เดี๋ยวก่อนน้องมันสิออก
อะไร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 แม่แม่เบ่งอะไร
มันสิออกน้อง
ฮะ
น้องมันสิออก
เบ่งแล้วเหรอ
น่อง น่องควายครับน่องควาย
น้องน้อง
อ๋อกำลังเบ่งครับ
มันหายมันเบ่งจังซี่แหละมันเบ่งเบ่งจังซี่แหละ
ป้าโชคดีครับ ได้ลูกสาวตั้งสามโต
ก็เนี่ยมันใส่ที่ครอบเลนนะครับ
โชคดีครับ
เนี่ยเวลาเปิดแฟลชปุ๊บดูครับ
เอา คือนอนลงบ่ท่านี้
มันจะนำแสงอะ
อะมันคือนอนลงท่านี้
ฮะ
มันเป็นหยัง
เจ็บท้องว่าเราอะ
เอออีนี่คือนอน
ดูครับ
งวดนี้สาม
ลงวะ
มันจะนำแสงอะ
สามใช่ไหมเสก
มัน
ผมไม่รู้หรอกครับ
ลูกมันได้กินนมนอนเหรอ
ต้องปิดแฟลชนะครับ
เอาที่สบายเลยครับ อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันครับ
เจ็บท้องแล้วว่านะ
เก็บท้องสิเบ่งลูก
น่าจะ
เออ
เบ่งน้อง
ไม่รู้เหมือนกันครับ
คือว่าแฝดทุย
ฮะ
คือว่าลูกแฝด
เออยังว่าลูกแฝดยังว่าแฝดบ่วะ
<laughs>
บ่แน่เด้อแม่ก็เว้าอยู่ว่าอันท้องมันเป็นน้ำมันสิแม่นสิได้แฝดก็เว้าอยู่ได้ล่ะ
ยี่
เสือบอกตอนเช้าจะมาดูบัวแก้วมืดเลย
อืม ตอนนี้ก็อากาศหนาวหน่อยนะครับ
ถ้าถ้าเปิดแฟลชมันจะสีเหลืองครับดู
เกิดวันพระเลยสาวน้อย
แต่มันเออมันมันก็โอเคอยู่นะ
ลองถามเบิ่งค่ะขั้วขั้วออกแฝดมันออกทีละโตบ่ถามเขาเบิ่ง
โอเคไหมครับถ้าเปิดแฟลชแบบนี้ท่านผู้ชมว่ามันมันโอเคไหมถ้ามันโอเคผมจะเปิดแฟลชไว้
เออ วันนี้วันพระใช่ไหมครับ
มันเออมันออกวันพระ <laughs> อีนาง
นอนดึกนะน้อง
เปิดเลยเนาะ
นี่แปลกประหลาด
เสก ตื่นเต้น
โอเคโอเค
บ่ยอมนอนเนาะ อ๋อครับ ตอนแรกว่าผมจะนอนแล้ว ทีนี้บอกว่าควายลูกผมก็วิ่งมาดูแล้ว
ถ้ามีอีกตัวต้องบัวคูณ
ผม ผมก็จะกลับแล้วครับ
อ่าโอเคโอเคเนาะ
แต่ตอนนี้หนาวมากนะท่านผู้ชม
เปิดแฟลชแบบนี้มันเป็น
เดี๋ยวก็บ่คูณดอกอีนั่นม่านลูกอยู่
ก็คือเราใส่ที่ครอบเลนเสร็จแล้ว
อ่ะอีตัวนั้นมันเริ่มออก
ที่ครอบเลนเนี่ยมันนำนำแสงครับนำแสงไปหากล้องมันก็
อ่ะ
อืม
เลยทำให้มัวมัวครับ
อีตัวนั้นมันสิเป็นอีบัวคูณแล้วมันกำลังเริ่มเป็นสาวแล้วนะมึงยังขึ้นสิคือตัวใหญ่แท้วะเห็นไหมนั่น
ตัวใด ตัวใด
ๆนี่อีแม่สาวนี่
แม่สาวบ่
มึงยังขึ้นคือตัวใหญ่
อันนี้แม่แม่เฒ่าบ่นี่
นะอีนี่แม่สาวกัน
อืม
นั่นแม่สาว
ก็เมื่อ
มันขึ้นคือตัวใหญ่
กี้เสกบอกว่าออกแน่แน่
เนาะ
งั้นสามสามก็ต้องออกแน่นะ
อันนี้
<laughs> ผมไม่รู้เหมือนกันครับ
แม่อันนี้เป็นแม่น้องบัวแก้วนะครับก็คือน่าจะเหนื่อย
คุ้มเบ่งลูกออกเมื่อย
ดีใจด้วยนะขอบคุณครับ
บัวแก้วเนี่ยจะหลับแล้วครับ
หลับเลย
ไม่รู้เลย ยังไม่ได้กินนมเลย
ยังไม่ได้กินนมเลยฮะน้อง
ครับ
ลุกแล้วก็คือเราปล่อยตามธรรมชาติเลยนะ
บ่ได้เอาถ้วยเนาะมารีดๆแล้วเอาใส่ปากให้มันเลียให้มัน
ยังไม่ได้กินนมเลยฮะน้องนอนอยู่นี่ฮะ
ทาแต้ม ขาวงามอีหลีบัวแก้ว
ลกออกแล้วยังยังครับ ยังปิดตูดแม่อยู่เลย
แข้งขายาว
อ่าคุณพ่อ
มันเจ็บท้อง
คุณพ่อขับรถปิกอัพมาแล้ว
น้ำใส่เกลือให้ลูกควายกินน้องจะได้ออกเร็ว
เมา เมาจนไปบ่ถึงไปซนเอาตอ บุบไปเลย
<laughs>
ๆอ๋อครับ
ส้นต่อยอยู่ใส่
นี่ตอนี่นี่พ่อใหญ่ก็จักเฮ็ดอิหยังดอกนี่ๆๆๆๆนี่หม้องคุ้มๆนี่นี่น่ะเห็นบ่
ต่อไหน ต่อไหน โอ้ยอย่าฝงมาเด้อ <laughs> น้องหนาว
เฮงจริงๆ
นี่
ซุ้มหลังคาเขียวครับ
ไปเอาไปเอาเนี่ยมาคุมมึงแม่
มันต้องเอาตอตัวนี้ออกฮะ
ไปเนี่ยมาคุมมึง
ผ้าห่ม
ผมอยากแบบ
เออ
อยากได้ช้างสักแบบ
ไปเอาผ้าห่มมาคุมมึง
สามตัวแบบนี้เลยครับ
นี่ถ้าถ้าช้างออกแบบนี้นะโอ้โหนี่เขาคงจะซากันทั้ง
ไม่ ครับ
ทั้งหมู่บ้านอะทั้งประเทศอะ
ช้างคงจะวิ่งหยอกกันครับ
วิ่งหยอกกันเลยแบบสนุกสนานเลย
ครับ ครับ
เลี้ยงช้างบ่ออกลูกเลี้ยงควายแล้วออกลูก
<chuckles>
<laughs> คุณแม่บอกเลี้ยงช้างไม่มีลูกเลี้ยงควายนะเลี้ยงควายแทน
ขอ มีการห่มผ้าให้ด้วยครับ <chuckles>
อืม ผมผ้าให้น้องอืมเอาไว้อีหลา
อืม รู้สึกว่าแบบซึมๆนะครับ โอ้
ผ้าห่มนวมตัวนี้สิว่าสิเอาถิ้มเดะเลยเห็นไปเห็นเลยเอามาห่มผ้า
มีการชนอีกด้วย
ผ้าห่มนวมตัวนี้แต่หลายอยู่มมสองเลยมสองมสาม
หนาว
ผ้าห่มนวมอันนี้
พอเห็นพอดีแล้วมีแต่ผืนนี่ถิ้มๆสิเอามาห่มให้ช้างให้ควายเบิด
อืม
นี่นะ คือ ตรงนี้นะ บัวตองนี่จะแบบ
เอาให้มันกินได้อิหยังก็ได้มีน้ำนม
เด่น เด่นมากเลยนะท่านผู้ชน เอ้ย ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ว่าตรง
เฮ้ยเสกเสกตามมาหน่อย
ต้นเขาเหรอ
จำบักลาได้อยู่อ่ะ
เห็นเห็น เห็น เห็นตรงนี้ได้ไหมครับ ตรงนี้ นี่นี่ เท่มากครับ
โอ้ยอันนี้บัวคำนะฮะบัวคำไม่ใช่บัว
อันนี้
ตัวนึงนี่เอาให้มันอีกแล้วแม่นี่อีแม่ลูกอ่อนนี่มันได้นมดี
คำนะ อ้าวลุกแล้ว บัวคำลุกแล้ว
นี่ครับ
เอาไปยังแม่ขันกินอ้อยเพื่อเสียนี่บ่
มันสิออกเบิดอันนั้นลกมันสิออกออกเบิดออกเบิด
อ๋อขันกินอ้อยออกเบิด
บัวตองมีถุงเท้า อ๋อครับ
ก็จะมัวนะครับผู้ชม
น่าจะมีนะครับ ผม
เดี๋ยวรถเปียกมาแล้วผมลองปิดแฟลชดูเออ
ผมไม่ค่อยสังเกตครับแต่มีตรงอันนี้ตรงกลางด้วยครับ
ใครแน่ใครแน่แล้วครับ
ใส่เสื้อกันหนาวบ่น้องเสกใส่ครับแต่หนาวๆอยู่ครับ
เปียกมามีไฟ
แต่ไม่ใส่
ไฟมาเปิดให้
ไม่ได้ใส่กางเกงขายาวครับ
อันนี้อันนี้ก็จะหนาวหน่อยนะนี่
มากันหมดแล้วน้องไลออนอยู่กับใคร
เอาสาดไปปู
โอ้โห
น้องเสกอ๋ออยู่กับแม่ครับ
ไว้เจ้าให้นอน
ไอ้ถือดีถือดีอย่าสั่นอย่าสั่น
แม่เพิ่งกลับไปครับ ครับครับ
เออไม่สั่นไม่ใช่เสก
ครับ
ไอ้สิทธิ์ไอ้สิทธิ์ให้ไอ้เสกซื้อให้ตอนเย็นไอ้สิทธิ์ร้องโวยวายแล้วโอ้ยกลัวแล้วสั่นครับพี่น้องดู
อืม สลืมสลือครับ
ดูน้อง
อยากนอนแล้ว
เออน้องยังเหนื่อยอยู่ครับออกมายังเหนื่อยอยู่
นี่ครับ เราไปดูน้องบัวตองดีกว่า
สงสัยเสกพรุ่งนี้ไม่ได้ไปเรียน
นอนกับแม่แล้ว
เอาเอามืดแล้วมืดแล้ว
ตัวนี้เขาจะนอนกับแม่ไอ้เสก
มืดตึ๊บเลยทีนี้
เดี๋ยวแม่ปูเสื่อก่อนเด้อ
ว่าคุณพ่อเอามอเตอร์ไซค์
<chuckles>
ฝั่งทางไปครับ
ไฟไหม้ลามมาถึงนี่เลยครับท่านผู้ชม
นี่บัวคำ
เอาบัวตองหายไปไหน
บัวคำ
บัวตอง
บัวแก้ว
บัวทองมาทำอะไรครับเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย คือ เราต้องนอนเฝ้าอยู่นี่ตลอดเวลาเลยนะครับ เพราะว่ากลัวไฟอันนี้ กลัวไฟจะแบบ ลุกลามไปที่กอไผ่นี่ครับ อาจจะไม่ค่อยเห็น แล้วก็อาจจะแบบ เป็นเกิดเพลิงใหญ่ได้ ก็ต้องระวังครับ
ใบอ้อยใบไผ่
อันนี้ออกยังครับ เหลือแต่ น่องควายนะครับ
อืม
มันมันสมบูรณ์ดีอยู่
มานะครับ หน่วยหน่วยหน่วยไลฟ์สด
ครับ
อืม
ผลผลิตที่น้องเสกเลี้ยง
ควายงง
เข้ามาดูแลเขาดีด้วยเด้อ ครับ ผมจะดูแลดีๆครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวไอ้นี่ไลฟ์ทุกวันคอยดู ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช้างละ ขายควายแทนพวกนี้
ผมขี้เกียจขี่รถไปครับ
เออ
อืม อากาศเย็นหาหมวกใส่เด้อ แวะมาคุยนานๆ เสกจะไลฟ์ สักที
เขาดาวเขาดาวอีกแล้ววันนี้เขาดาวอีกแล้ว
อ๋อครับ
นอนเลยน้ำดิน
เขาดาวเขาดาวอีกแล้ว
เขาดาว <laughs> ต้องเหมาะ
อืม พี่สิงห์ก็
เขาดาว
เอาผ้าขน เอ้ย ผ้าห่มมาห่มให้นะครับ
ให้ฮะ ให้เขาแบบว่า
อบอุ่น
อบอุ่นนะครับ ไม่กินนมแปลกไม่กินนม
เลี้ยงช้าง ช้างก็น่ารัก เลี้ยงควาย ยังน่ารักอีก
ดูครับควาย แม่เขานี่ไม่ยอมลุกเลยครับสงสัยเจ็บท้องนะ
สงสัยจะออกอีกตัวครับ
ใช่ไหม
น่าจะใช่ครับ
ปกติของเจ้าบัวคำนะครับ ออกมาประมาณเกือบชั่วโมงเขาจะกินกินนมนะฮะอันนี้ก็เกือบชั่วโมงแล้ว ไม่เห็นกินนม หรือว่าเขาเหนื่อยอยู่
สงสัยพักก็แรงครับ
ผ้าห่มบัวตอง ไอ้ผ้าห่มบัวตองอีกอีกผืนนึงอันนี้ผ้าผ้าห่มใหม่เลยอันนี้ อันนี้เป็น
เดี๋ยวถึงเวลาสมควรแล้วครับ
เป็น
ผมจะกลับบ้านก่อน ผมหนาวแล้ว